Bus Width ในการ์ดจอคืออะไร เดี๋ยวเช้านี้ผมจะมาอธิบาย ไขข้อข้องใจให้ฟังนะครับ ก็อันนี้คือ ชิป GPU เนาะ นี่จะเป็น Layout ของ 7900 XTX ที่ผมใช้นะฮะ 7900 XTX เนี่ยจะมี GCD อยู่ตรงกลางเนาะ ตัวนี้คือNavi ชิป Navi 31 จะมี GCD อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ ทั้ง 6 อันนี้ก็จะเป็น MCD หมด MCD ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยมันจะทำงานแยกกัน ทำงานจะว่าแยกกันก็ไม่ได้สิ เพราะว่า มันคนละหน้าที่กันนะฮะ GCD จะเป็น ประมวลผลเป็นหลัก คิดคำนวณเป็นหลัก แต่ว่า MCD เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องหน่วยความจำล้วนๆเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ภายใน MCD เนี่ย มันก็จะมี GDDR หรือ Physical นะฮะ เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเม็ดแรม เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเม็ดแรม นะฮะ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งก็คือ Memory Controller Mem Con ฮะ Controller แล้วก็ Cache ซึ่ง ทั้งหมดซึ่งไอ้3อย่างเนี่ยจะอยู่ภายใน MCD ทั้งหมด แล้ว MCD มี 6 ตัว นะฮะ MCD มี 6 ตัว 6 เม็ด 6 ชิป ซึ่งตัว GDDR เนี่ย ของ RAM GDDR6 จะมีอยู่32 บิต ซึ่ง RAM GDDR แทบทุกเม็ดตอนนี้ เป็น 32 บิตหมดนะฮะ ก็ 32 บิต ของ 7900 XTX Navi 31 เนี่ยจะเป็น GDDR6 20 20 กิกะบิต ขนาด 24 กิก นะฮะ ก็ ทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นเม็ดแรมขนาด2กิก 2 กิก คูณ20คูณ12 เม็ดเนาะ12 เม็ดก็เท่ากับ 24 กิก โอเค แล้ว อะไรบ้างที่มันแปรผัน อะไรบ้างที่มันแปรผันกับ bus width นะฮะ bus width เนี่ย มันจะมี 2 ส่วนหลักๆที่แปรผันตามก็คือ จำนวนของเม็ดแรม แล้วก็ตัว Memory Controller หรือว่าพวก Physical Layer Physical Connector เองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซูมภาพมา เราซูมภาพออกมาแบบนี้ จะมี มันก็จะมีเม็ดแรม ทั้งหมดนี่คือ GDDR6 คูณ 12 เท่ากับ GDDR6 2 กิก เนาะ2 กิก คูณ 12 ก็เท่ากับ 24 กิก ทีนี้ มันเวลามันเชื่อมต่อกันเนี่ย มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ ไม่สิ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่ง แบบนี้ มันคือ 384 บิต ก็คือ เม็ดละ 32 บิต เม็ดละ 32 บิต แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยคือ 384 บิต ขนาด 24 กิก ถ้าเกิดว่าเราเอา 20 กิกะบิต คูณ 20 กิกะบิต per second มันก็จะเท่ากับ 960 กิกะไบต์ per second นี่คือ bandwidth รวม นะฮะ bandwidth รวม ที่มัน คำนวณออกมาทั้ง speed และก็ความกว้าง โอเค แล้ว ถ้าเกิดว่าเรา ตัด อันนี้คือ 7,900 XTX เนาะ ถ้าเกิดว่าเราตัดส่วนนี้ออก ตัดส่วนนี้ออก เม็ดแรมก็หายเม็ดแรมหายไป2เม็ด ก็จะเหลืออีก10เม็ด นี่ เหลืออีก10เม็ดเนาะ MCD ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ มันก็จะเหลือ5อันที่ใช้อยู่ เหลือ5อันที่ใช้อยู่เหลือเม็ดแรมอยู่10เม็ด มันก็จะกลายเป็น320 บิต คูณ20เม็ด เม็ดแรมยังเร็วเท่าเดิมคูณ20กิกะบิต20กิกะบิตคูณ320บิต มันก็จะเท่ากับ800กิกะไบต์ per second แล้วก็ สำหรับ7,900 XTX มันจะทำให้ cache จาก cache L3 96 เมก เหลือ 80 เมก ถือว่าหายไป พอสมควรอยู่นะ ก็ แล้ว ที่ บอกว่ามันเป็น Memory Interface เนี่ย คือ จริงๆมันก็ถูกต้อง แต่ว่ามันมีตัวแปรผัน อย่างที่ผมบอกก็คือ ทั้งตัว MCD เอง ทั้งตัว MCD เอง ตัว Interface ของมันเอง แล้วก็ ตัวเม็ดแรมเองด้วย ถ้าเกิดว่ามีเม็ดแรมหายไป Bus Width ก็หาย ถ้าเกิดว่าตัว interface ออกแบบมาเท่านั้น ก็คือรับได้เท่านั้น อย่างเช่นที่ผมบอกว่า มันมี physical เนี่ย ตัวละ 32 บิตใช่ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่า จำนวนของ physical connector ตัวเนี้ย มัน มีอยู่เท่าไหร่ ในตัวมันเอง Memory Controller ก็ตามจำนวนของ Physical ตัวนี้เลย อยู่ที่ว่าจะออกแบบยังไง ส่วนมากก็ถ้าเกิดว่าเป็นของ AMD มันจะแยกกันเนาะ ถ้าเป็น MCM แต่ของ NVIDIA หรือว่าของ AMD ที่เป็น Monolith หรือว่าชิปเดียว มันก็จะมีแค่ 1 ตัวหรือ 2 ตัว นะ แต่ว่าของ 7900 XTX นี่คือ เล่น เล่นมี 6 ตัว 6 ตัวไปเลย แล้วค่อยเชื่อมต่อ ด้วย Infinity Fabric อีกทีหนึ่ง โอเค ก็ 32 บิต ยังไง GDDR ก็ มีเม็ดละ 32 บิตอยู่ มันจะมี GDDR 6 GDDR R 6 W ที่มันเป็นเม็ดละ 64 บิต ใส่ 8 เม็ดก็นู่นเลย ใส่ 8 เม็ดก็นู่นเลย 512 บิต คูณ 8 เท่ากับ 512 บิต ซึ่งมันเป็นของ Samsung แต่ไม่มีใครใช้ เพราะว่ามันไม่มีใครออกแบบ Memory Interface ออกมารองรับขนาดนั้น อย่างที่ผมบอกว่า เขาออกแบบกันแค่ 32 บิต เขาไม่ได้ออกแบบ 64 บิต มันก็จะรับเม็ดแรม เม็ดละ 64 บิตไม่ได้ เขาเลยรองรับแค่เม็ดละ 32 ใส่เม็ดละ 32 ถ้าเกิดว่าเม็ดแรมหายก็คือ bus width หาย bandwidth หาย ไปด้วยเลย ความจุก็หายไปด้วย ความจุก็จะเหลือ ตัวนี้ ความจุมันก็จะเหลือ 20 กิก เนาะ เหลือ 20 กิก bus width เหลือ 320 บิต bandwidth เหลือ 800 ก็ ประมาณนี้ครับผม เพื่อคนสงสัย มีอย่างหนึ่งเรื่อง RAM HBM RAM HBM ที่เคยอยู่บนพวก R9 Fury X อะไรประมาณนี้ HBM เนี่ย HBM นี่คนคิดค้นเป็นของ AMD นะฮะ เป็น RAM HBM มันย่อมาจาก High Bandwidth Memory High Bandwidth Memory เนาะ มันการทำงานมันก็คือแรมเหมือนกับว่าเอาแรม เหมือนกับว่าเอาแรมเม็ดหนึ่ง มาซ้อนกัน หลายๆชั้น อย่างนี้ ทุกวันนี้นี่ก็น่าจะ มีสูงสุด น่าจะ80 กิกหรือเปล่านะที่เป็น HBM อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า HBM เนี่ย 1 เม็ด มี 1024 บิต มี 1024 บิต คูณ 4 ก็ได้เท่ากับ 4,096 4,096 บิต ซึ่ง bus width อันเนี้ยคือบ้ามาก แต่ว่าตัวมันเองอะถ้าอย่างใน R9 Fury X นะ อันนี้คือ HBM รุ่นแรกนะ สเปคมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากอะไรอย่างนี้ แต่ว่า R9 Fury X อะเมื่อก่อน speed มันแค่ HBM มัน speed มันแค่ 500 เมกะเฮิรตซ์แต่ว่าพอคูณกับ 4096 ได้แล้วเนี่ย มันได้เท่ากับ 512 ซึ่งมันถือมันเยอะมาก ถือว่ามันเยอะมากยุคนั้น 512 กิก แต่ปัจจุบันนี้ 512 กิกคือธรรมดา ว่า GDDR6 ก็ไปไกลแล้วใช่ไหม ก็ประมาณนั้น ปัจจุบันนี่ HBM3 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นเม็ดละ 2048 หรืออะไรหรือยังแต่เทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้ว ตอนนี้ speed ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า speed ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า bandwidth เยอะ 16 32 HBM3E จะเป็น HBM4 น่าจะเป็น HBM4 ที่ 128 น่าจะเป็น HBM4 HBM4 ที่ 1 เมตรเท่ากับ 2048 บิต แต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้กันเพราะว่ามันจะอยู่ในตลาดของพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้มากกว่าครับผมก็เรื่องของ Bus Width ก็จะประมาณนี้ผมถ้าหากเกิดว่าไม่มีมีจุดไหนที่คุณผู้ชมไม่เข้าใจหรือผมพูดอะไรเร็วไปพูดงงไปก็สามารถถามอีกรอบภายในคอมเมนต์ได้ครับผมเรื่องนี้ค่อนข้างมีคนยังเข้าใจผิดอยู่นะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ